คันที่จะแนะนำนะคะเป็น Toyota Commuter ปี 2016 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาสีขาวค่ะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ใหม่พร้อมใช้งานค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ รอยซีลยาง รอยมาร์ก อยู่ครบชัดเจนทุกจุดค่ะ เลขตัวถัง ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีขยับค่ะ ภาษีหมดปี 67 เลยค่ะ ลงเป็นแม็ก vivo ขอบ 17 ยางใหม่ แผงประตูหุ้มหนังแบบมีไฟผ้าม่านทูโทนอย่างหนาค่ะ ห้องคนขับด้านหน้าค่ะ มีกล่องกลางเท้าแขนแบบมีไฟ คอนโซลปรีพร้อมที่วางแก้วค่ะ ลงเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟทั้งหมดของตัวรถค่ะ ไฟด้านหน้าสว่างค่ะ ออปชั่นลงเป็นบันไดมีไฟ ปูพื้นใหม่ คอนโซลอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลนี้นั่งได้นะคะ แข็งแรงค่ะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน ลง USB ที่ชาร์จแบตนะคะ รอบคัน 5 จุดค่ะ ประมาณรอบคัน ลงเป็นเบาะ3แถว 9 ที่นั่ง เบาะปั้นหมอนทรงมิกกี้เมาส์ โทนสีไวน์แดง ตัดครีมเหลืองค่ะ เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบาย ไซส์ VIP ค่ะ หลังคา VIP แต่งใหม่ ดีไซน์สวยค่ะ เป็น 2 อ่างเล็กๆนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นวางช่องแอร์อีก 1 คู่ค่ะ ความเย็นกระจายทั่วคันค่ะ แล้วก็จะมีดาวเล็กๆนะคะ อยู่ตรงกลางในแผ่นอะคริลิกดำค่ะ ระบบไฟ 7 สีมีรีโมทให้ควบคุมค่ะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้ว มีลำโพงกลางลำโพงแหลมค่ะ ลำโพงก็จะมีระบบไฟให้ด้วย ด้านหลังนะคะ จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอก 10 นิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวา เพิ่มความสวยงามค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ซาวหลัง ระบบไฟจากด้านหลังค่ะ ดูการใช้งานค่ะ อยู่ประมาณ 300,000 ค่ะ ด้านนอกก็จะลงเป็นสเกิร์ตรอบคัน เป็นสเกิร์ตแบบมีท่อค่ะ มีไฟด้านหลังด้วยนะคะ คันนี้ปี 2016 ราคาตามที่ลงไว้เลยค่ะ รถแต่งใหม่นะคะ สภาพดีพร้อมใช้ค่ะ